Nothing gonna hold you back when you got it like that.
วันนี้นะครับเราก็อยู่กับรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ก็ต้องบอกว่าคันนี้นะครับกับ Hilux Revo D นะครับหรือว่าในรุ่น Z Edition เป็นตัวเตี้ยนั่นเองครับ ตัวนี้ถูกปรับปรุงใหม่ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ครับ และการเปลี่ยนแปลงของเขามีอะไรกันบ้างครับ เรามาไล่กันตั้งแต่ภายนอกก่อนเลยนะครับ เราจะเห็นได้ว่าการเปลี่ยนแปลงของเขานะครับนี่ครับกระจังหน้าแบบนี้นะครับ เรียกว่า Z Edition จะได้กระจังหน้าแบบนี้นะครับ คือถูกปรับเปลี่ยนใหม่แล้ว ไม่ใช่กระจังแบบเดิมครับ ดูมีหน้าตาที่สวยงามมากยิ่งขึ้นทีเดียวนะครับ ในส่วนของไฟหน้าตัวรถคันนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าถูกปรับปรุงเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วนะครับ จุดเด่นอีกหนึ่งจุดนะครับ ก็ต้องบอกว่าไฟหน้าคันนี้เป็นแบบรมดำที่หลาย ๆ คนอาจจะไปปรับเปลี่ยนหรือไปแต่งเพิ่มเติม แต่ว่าครั้งนี้เขาให้มาแล้วครับที่ตำแหน่งตรงนี้นะครับ แล้วก็ไล่ลงมานะครับ ก็คลิปด้านข้างที่เป็นสปอตไลท์ตรงนี้ก็เป็นสีดำเช่นเดียวกันนะครับ แต่จุดที่เด่น ๆ เลยของคันนี้ต้องบอกว่าด้านหน้าชุดนี้ จุดที่หลาย ๆ คนอาจจะรู้สึกว่ามันแปลกตาไปก็คือตำแหน่งนี้ครับ ลิ้นด้านหน้าตรงตำแหน่งนี้จริง ๆ แล้วนะครับ ถ้าเป็น Z Edition เนี่ยไม่ได้มีมาให้นะครับ แต่ว่าคันนี้เขาใส่ชุดแต่งที่เรียกว่า Z Runner นั่นเองนะครับเขาจะมีลิ้นตรงตำแหน่งนี้มาให้ เรียกว่าดูสวยงามมากขึ้นทีเดียวนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยมันดูมีมิติและดูเตี้ยลงนั่นเองนะครับ ด้านข้างตัวรถเป็นยังไงกันบ้างอ่ะเราไปดูนะครับ ด้านข้างของตัวรถก็จะเห็นได้ว่าสิ่งที่เป็น Z Runner ก็คือนี่ครับ ตัวล้อนี้นั่นเองครับ เป็นตัว Z แบบนี้พร้อมกับขนาดล้ออยู่ที่ สองร้อยห้าสิบห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบแปด นั่นเองนะครับ เรียกว่ามีความพอดีกับตัวซุ้มแบบนี้เลยทีเดียวนะครับ เรียกว่าดูลงตัวและดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้เป็นสำหรับชุดแต่งนะครับ ถ้า Z Edition ไม่ใช่ล้อแบบนี้นะครับ อ่ะและนี่อีกหนึ่งชิ้นนะครับสำหรับ Z Runner ก็คือนี่ครับบันไดด้านข้างนะครับที่หลายคนเนี่ยชอบเอาไปตกแต่งต่อเช่นเดียวกันนะเพราะว่าจะทำให้ตัวรถเนี่ยดูเตี้ยลงและดูมันไม่ล้นร้นลงไปนะครับแต่เพจตำแหน่งนี้แน่นอนครับเขาให้มาแล้วครับเพจนี้เป็นรมดำเลยนะครับอันนี้ Z Edition ก็จะมีมาให้นะครับเรียกว่าชุดแต่งทั้งหมดนะครับมีทั้งหมด สี่ ชิ้นด้วยกันนะครับและชิ้นสุดท้ายของเขาก็คือนี่ครับตำแหน่งนี้ครับสติกเกอร์ที่บ่งบอกว่าตัวนี้ใส่ชุดแต่ง Z Runner จากโรงงานเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าถ้าอีกตำแหน่งหนึ่งครับที่ต้องบอกว่านี่เราเห็นแบบนี้เป็นมือจับแบบสีดำๆแบบนี้นะครับกับโลโก้ตรงตำแหน่งนี้ครับเป็นรมดำเช่นเดียวกันนะครับกระจกก็เป็นสีดำแล้วแบบนี้ครับอันนี้ก็จะให้มากับแพ็กเกจของ Z Edition นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นแต่งแบบ Z Runner นะครับเพราะว่าทาง Toyota เขามองแล้วว่าบางคนอาจจะชอบในการตกแต่งที่เป็นแบบของตัวเองนะครับแต่ว่าถ้าใครชอบแบบนี้นะครับก็มีสำเร็จรูปมาให้จากทางโรงงาน Toyota เลยทีเดียวครับครับผมในส่วนของด้านท้ายรถนะครับก็ต้องบอกว่ามีการปรับเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆนะครับกับ diffuser ตรงตำแหน่งตรงนี้นะครับก็ต้องบอกว่า diffuser ตัวนี้ให้มากับ Z Edition นะครับแล้วก็นี่โลโก้ตรงตำแหน่งนี้ใส่แว่นอยู่อ่า มันเป็นสีดำนะครับ ก็เรียกว่าเป็นสีดำเพจตั้งแต่ Revo แล้วก็ Hilux นะครับ นอกจากเพจตรงตำแหน่งตรงนี้นะครับ เรียกว่าเป็นรมดำแบบนี้แล้วครับ แล้วไฟท้ายก็ถูกปรับเปลี่ยนนะครับ เพราะเป็นอีกชิ้นหนึ่งที่หลาย ๆ คนชอบเอาไปตกแต่งเปลี่ยนให้มันเหมือนตัวยกสูงนะครับ ตัวนี้ก็ให้มาแล้วครับไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นั่นเองครับ ครับผมและอีกอย่างหนึ่งสำหรับตัว Z Edition ตัวนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าหลาย ๆ คนอาจจะไม่ได้สังเกตนะครับ แต่ทาง Toyota ได้แจ้งมานะครับว่าตัวรถเนี่ยเขาถูกปรับเซตให้มันเตี้ยลงประมาณ สามสิบมิลลิเมตรนะครับ เพื่อให้รองรับกับตัวรถที่มันดูมีความเป็นสมมาตรนะก็คือเรียกว่าด้านหน้ากับด้านหลังท้ายไม่โด่งนะครับทำให้ดูมีความสปอร์ตแล้วก็ดูซิ่งมากยิ่งขึ้นครับ และในส่วนของภายในนะครับก็อาจจะไม่ได้ถูกปรับเปลี่ยนอะไรมากนักนะครับ เพราะว่าเขาถูกปรับเปลี่ยนเพียงแค่จอเนี่ยครับหน้าจอของเขาเนี่ยถูกปรับเป็น แปด นิ้วนะครับแล้วก็รองรับ Apple CarPlay และก็ Android Auto เท่านั้นเองนะครับครับผมและอีกหนึ่งรุ่นนะครับกับตัวสูงของเขานะครับ PRERUNNER นั่นเองครับเราไปดู Z Edition แล้ว เรามาดูตัวสูงกับ PRERUNNER ครับก็ต้องบอกว่าปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับถูกปรับปรุงใหม่ตั้งแต่ด้านหน้าของตัวรถนะครับก็ต้องบอกว่าด้านหน้าถูกปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดครับกระจังหน้าเนี่ยคล้ายๆตัว Rocco นะครับที่เรียกว่าตัวสูงก่อนหน้านี้ที่หลายคนเอาไปแต่งเช่นเดียวกันนะครับไฟหน้าก็เป็นแบบ แอล อี ดี เรียกว่าถูกปรับปรุงให้มันดูลงตัวมากยิ่งขึ้นนะครับในส่วนของด้านข้างของตัวรถนะครับนี่ครับหน้าเปลี่ยนแล้วชุดโป่งด้านข้างแบบนี้ก็ตามมาด้วยเช่นกันทำให้ตัวรถเนี่ยมันดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ดูลุยมากยิ่งขึ้นนะครับเพจต่างๆอ่ะไม่ได้ถูกปรับเปลี่ยนอะไรนะครับมาถึงด้านท้ายรถนะครับนี่ตรงตำแหน่งนี้ก็มีโป่งด้วยเช่นกันนะครับแบบนี้ครับซุ้มล้อติดมาจากด้านหน้ามาถึงด้านหลังนะครับด้านข้างนี่ครับ PRERUNNER Superflex นั่นเองครับตัวนี้ก็ช่วงล่างแน่นอนครับจะมีความนุ่มนวลนะครับเพราะถูกปรับเน้นการใช้งานแบบนุ่มๆเลยนะครับในส่วนของด้านท้ายรถนะครับก็ต้องบอกว่าถูกปรับเปลี่ยนหลักๆเลยก็คือไฟท้ายนั่นเองนะครับเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วนะครับในส่วนอื่นก็ไม่ได้ถูกปรับเปลี่ยนอะไรครับกล้องมองหลังก็ยังมีมาให้ไม่ใช่เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ เป็นกล้องถอยแบบนี้ครับพร้อมกับเซ็นเซอร์ตำแหน่งด้านท้ายรถแบบนี้ครับด้านในถูกปรับเปลี่ยนอะไรกันบ้างนะครับไปดูกันครับภายในตัวรถนะครับเข้ามานั่งแล้วจุดเด่นที่ถูกปรับเปลี่ยนเลยนะครับกับหน้าจอของเขานะครับเรียกว่าหน้าจอของเขาถูกปรับเปลี่ยนเป็น สิบจุดสองห้า นิ้วนะครับเชื่อมต่อทั้ง Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ได้ด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยทำงานได้ลื่นไหลมากยิ่งขึ้นแบบนี้เลยนะครับก็เรียกว่า Touch Screen เนี่ยเขาบอกว่าปรับปรุงให้มันดีมากยิ่งขึ้นอ่ะทดสอบแล้วก็ถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะครับแต่ในส่วนของตัวเบาะก็ต้องบอกว่าถูกปรับเปลี่ยนเป็นหนังสังเคราะห์นะครับก็มีความพรีเมียมมากยิ่งขึ้นนะครับสีดำแบบนี้นั่งสบายมากยิ่งขึ้น กระชับตัวมากขึ้นนะครับอีกจุดหนึ่งนะครับกับปุ่ม Eco Mode แล้วก็ Power Mode นะครับก็ถูกปรับปรุงเพิ่มมาให้ด้วยที่ตำแหน่งนี้นะครับแล้วก็นี่ครับกระจกแบบตัดแสงก็มีมาให้แล้วเช่นเดียวกันนะครับสุดท้ายไฮไลท์ของเขาในการปรับเปลี่ยนในครั้งนี้กับตัว PRERUNNER ครับกับหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาดเล็กที่บ่งบอกสถานะของตัวรถต่างๆนะครับสถานะตัวรถนี่นี่มีองศารอให้เห็นด้วยนะครับการประหยัดน้ำมันต่างๆของตัวรถก็มีให้เห็นเช่นเดียวกันนะครับทั้งหมดนี้นะครับกับการปรับโฉมใหม่สำหรับตัว PRERUNNER นะครับทั้งภายในและก็ภายนอกครับ ครับผมและทั้งหมดนี้ครับกับทั้ง สอง รุ่นตัวเตี้ย Z Edition ถูกปรับปรุงหน้าตาให้มันดูดีมากยิ่งขึ้น ผมบอกได้เลยนะ ในส่วนตัวผมผมชอบหน้าของ Z Edition ด้วยซ้ำนะ เพราะว่ากระจังหน้ากับไฟหน้าที่เป็นเป็นรมดำทำให้ตัวรถเนี่ยดูลงตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวรถถูกกดลงมาเล็กน้อย และพร้อมกับชุดแต่งที่เป็น Z Runner นะครับก็ต้องบอกว่าถ้าใครไม่ได้อยากไปตกแต่งอะไรมากมาย ชุดแต่ง Z Runner จากทางโรงงานผมมองว่าดูลงตัวมากยิ่งขึ้นนะครับและในส่วนของตัว Prerunner นะครับก็ต้องบอกว่าถูกปรับเล็กๆ น้อยๆนะครับออปชันต่างๆเนี่ยตั้งแต่ด้านหน้าของตัวรถเนี่ยดูมีความรุยมากยิ่งขึ้นนะครับเรียกว่าโป่งซุ้มล้อต่างๆเนี่ยคุณไม่ต้องทำแล้วคันนี้เขาจัดมาให้แล้วนะครับและในส่วนของด้านในของตัวรถหน้าจอขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วนะครับอันนี้คือไฮไลท์เลยทีเดียวนะครับเพราะว่าในส่วนอื่นเนี่ยผมว่ามันเป็นการปรับปรุงเล็กๆน้อยๆนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยมีการใช้งานที่ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับเรียกว่าออปชันต่างๆที่ให้มาเนี่ยเรียกว่าครอบคลุมแล้วสำหรับการใช้งานโดยทั่วไปนะครับก็ต้องบอกว่าทั้งสองรุ่นเนี่ยมีความแตกต่างกันเล็กน้อยในการปรับปรุงนะครับเรียกว่าปรับทีละนิดทีละหน่อยแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยเอาไปตกแต่งกันอยู่แล้วนะครับทางนี้ทาง Toyota ก็จัดมาให้แล้วนะครับว่าออปชันต่างๆเนี่ยให้มันมากขึ้นนะครับดูลงตัวมากยิ่งขึ้น สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าใครชอบหรืออยากเห็นตัวจริงนะครับก็สามารถไปดูที่งานมอเตอร์โชว์ได้เลยครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ